กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะโอ้โหหัวเราะจะร้องไห้เลยอ่ะเอาอาหารเช้าให้โอมดูเป็นโอวสานอาหารเช้าเลยนะคุณผู้ชมนะฮะแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมนะปัญหากระฝ้าจุดด่างดำไม่ว่าประเทศไทยเราจะอยู่หน้าไหนเนี่ยฝ้าก็ต้องขึ้นแน่นอนนะคุณผู้ชมนะฮะ
เออครับ ครับ
หนาวก็ขึ้นร้อนก็ขึ้นนะฮะอบอ้าวมันก็ขึ้นเพราะว่ามันเป็นปัญหาพื้นฐานของคนไทยเลยโดยเฉพาะคุณผู้หญิงต่อทุกวันนี้มันก็ลามไปถึงคุณผู้ชายแล้วก็ลามไปถึงน้องๆนักศึกษาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
อืม ครับ
สมัยพี่เต๋าเป็นวัยรุ่นมันไม่มีไงแบบออริสต้าเนี่ยนะฮะผลิตภัณฑ์วิตามินสลายฝ้ามันไม่มีมันมีแต่เลเซอร์
อืม ครับ เออ
ยิงทีนึงก็น้ำตาเล็ดน้ำตาไหลน้ำตาร่วง
ครับ
น้ำตาร่วงเพราะเจ็บหนึ่งน้ำตาร่วงเพราะว่ามันแพงสอง
เออไม่มีจะจ่าย
น้ำตาร่วงสามคือมันไม่ได้หายเลย
เออต้องทำเรื่อยๆ
มันต้องรออีกหกเดือนนะฮะแต่วันนี้มันง่ายมากคุณผู้ชมนะฮะนี่ออริสต้านะฮะแบบรับประทานคุณผู้ชมนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝ้าแดดฝ้าฮอร์โมนฝ้าลึกหรือว่าฝ้าบางๆฝ้าตื้นนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วมันก็ส่งผลต่อผิวพรรณโดยรวมภายนอกด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
เออ ครับ
ออริสต้าสารสกัดเนี่ยเขาสกัดมาจากนะฮะส้มสามสายพันธุ์จากประเทศอิตาลี
อืม
นะฮะซึ่งส้มเราก็ทราบกันดีว่าเขาจะมีสารอ่าเขาเรียกว่าต้านอนุมูลอิสระอยู่ด้วยแล้วก็จะมีวิตามินซีอยู่ในระดับหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เปลือกสนฝรั่งเศสนะฮะเปลือกสนฝรั่งเศสที่แพงมาก
อืม
ตัวเปลือกสนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการไปทำให้เม็ดสีหรือเมลานินที่มันเกาะเป็นกระจุกกระจุกจนเกิดปัญหากระฝ้าจุดด่างดำเนี่ยมันก็แตกตัวออก
อืม
รอยดำจะไปก่อนไอ้รอยดำหายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะรอยดำมันง่ายแต่ฝ้าเนี่ยต้องต้องอาศัยระยะเวลาในการทานอย่างต่อเนื่องเมล็ดองุ่นหรือ grape seed เนี่ยช่วยในเรื่องของการดูแลริ้วรอย acerola cherry มีวิตามินซีสูงมากหลายคนจะคิดว่าสตรอเบอรี่ส้มจะมีวิตามินซีสูงสุดไม่ใช่นะคะ acerola cherry มีวิตามินซีสูงมากกว่าผลส้มถึง
ครับ
หกร้อยถึงแปดร้อย เท่า
โอ้โหเยอะเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เนี่ยผิวของเราเนี่ยมันเขาเรียกว่าสว่างขึ้นแล้วก็ใสขึ้นแล้วมันก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นนะฮะผิวแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ครับ อ่า ใช่ครับ อ่า ครับ
วันนี้ออริสต้ามาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
วันนี้นะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษหนึ่งกล่องราคาปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทมี สิบ เม็ดนะครับวันนี้โปรซื้อ สอง แถม หนึ่ง ราคาเพียง เก้าร้อยแปดสิบ บาทโปรซื้อ สาม แถม สอง ราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทและชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มนะครับซื้อ สี่ แถม สี่ ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะสนใจก็สามารถสั่งที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยคุณผู้ชมนี่เลยครับพิมพ์ at sign นะฮะแล้วก็ บี อี บี อี โอ ยู ไอ รวมถึงเบอร์โทรเบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด สาม แปด สาม ห้า หก สอง หก หนึ่ง กับ ออริสต้า นะครับ
อ่ะคุณผู้ชมกล่องหนึ่งเขาบอกรู้เรื่องนะพวกที่หนาๆเนี่ยมันจะจางลงจนเราตาเปล่าเห็นได้ชัดเลยสำหรับออริสต้านะฮะ
ครับ ครับ
ข่าวต่อไป
อ่าไปดูดราม่าตู่นะฮะ
เอ้ยลุงตู่เหรอ
ไม่ ไม่ใช่ตู่ประยุทธ์
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ตู่ประยุทธ์
ตกใจหรือว่าเธอจะอ่านข่าวบิ๊กตู่
อ่าอยากอ่านไหมล่ะ
อ่านเลยอ่าน
ข่าวนายกอ่ะ
เอออ่าน
โดยที่ก็เราอ่านไปแล้วไง
เอออ่านเลยเดี๋ยวกูซ้ำช่วยเออ
<laughs> ช่วยอะไรช่วยซ้ำใคร
ช่วยทำมึง
<laughs> ไม่คุณผู้ชมคนละตู่กัน
เออ
อันนี้เป็นคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายอืมตู่เหมือนกัน
ตู้ เออ
คนนี้ก็เป็นนักการเมืองเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
โผล่ร่วมรายการดังช่อง Workpoint ชาวเน็ตงงไม่ทำงานเหรอนะฮะ เดินทางสายการเมืองตามอดีตสามีคุณเอ๋ชนวะชนชนสวัสดิ์นะฮะ ก็แบบเต็มตัวเลยสำหรับอดีตนักร้องรุ่นใหญ่อย่างคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายครับ โดยปัจจุบันเนี่ยคุณตู่นันทิดาเข้ารับตำแหน่งเป็นนายกอบจจังหวัดสมุทรปราการ เริ่มต้นทำงานได้นานร่วมเดือนแล้วนะฮะหลังจากที่ได้รับตำแหน่งมาพร้อมใจพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการเต็มที่เลย
ฮะ เออ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยอยู่ดีๆมันก็เป็นประเด็นขึ้นมา เป็นประเด็นดราม่าด้วย ที่ผูกผูถูกพูดถึงกันไม่น้อยเลยนะฮะ
ค่ะ
เมื่อคุณตู่นันทิดาเนี่ยมีโอกาสไปร่วมรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพง ที่ช่อง Workpoint ใน อี พี ล่าสุดที่ผ่านมา ก็มีหลายคนเนี่ยกลับตั้งคำถามว่า ในขณะที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ยอดผู้ติดเชื้อโควิดพุ่งไม่หยุด
ลองหนึ่งลองหนึ่งนะ
จากกรุงเทพ
เออ
นายกจังหวัดบ้านฉันไปออกรายการร้องเพลงจ้าสุดปังบอกแบบนี้นะฮะ
เออ
คนอื่นว้าวที่รายการเชิญคุณตู่นันทิดามาออกได้แต่คนจังหวัดสมุทรปราการว้าวเพราะว่านายกบ้านฉันไม่ทำงานทำการเหรอ
เออ
มีเวลาว่างไปอัดรายการอะไรขนาดนั้นงงตู่นันทิดาเขาไม่ทำงานทำการเหรอเอ้ยไม่ใช่ทำงานจะบอกว่าทำงานเหรอวะไม่ใช่นะฮะคุณตู่นันทิดาเนี่ยเขาไม่ทำงานทำการเออวะแบบนี้นะเขาพิมพ์มาแบบนี้นะฮะ
เออเออเออ เออ
มีเวลาไปอัดรายการร้องข้ามกำแพงตั้งแต่ชนะเลือกตั้งมาเนี่ย ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้างยัง
เออ
นอกจากติดแผ่นป้ายสวัสดีปีใหม่มาพร้อมกับพี่เอ๋และครอบครัว อันนี้คนคอมเมนต์มานะฮะ
เม้นได้ค่ะ
อ่า
เม้นได้
อ่า
เพราะว่าการเป็นบุคคลสาพี่ตู่เป็นบุคคลสาธารณะหนึ่งนะครับพี่ตู่เป็นดาราเป็นศิลปินหนึ่งเป็นบุคคลสาธารณะ
อืม เป็นศิลปิน ใช่ครับ
สองมาทำงานรับใช้ประชาชน
อืม
ประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้
พ่อเขาเลือกมาแล้ว
ถูกต้อง
อ่า
คนสมุทรปราการเลือกพี่ตู่มาอย่างท่วมท้น
ครับผม
อาจจะเป็นเพราะบารมีพี่เอด้วย
อ่าสามี
นะฮะเพราะว่าพี่เอเนี่ยเพื่อนพี่เต๋าอยู่สมุทรปราการเขาบอกว่าพี่เอเนี่ยน่ารัก
ครับ อืม
ถึงแม้ว่าพี่เอจะโดนหลายคดีก็แล้วแต่นะคะนั่นมันก็เป็นเรื่องของของคดีความไม่ไม่ว่ากันแต่เขาบอกว่าพี่เอเนี่ยเขาพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการจริงๆ
อืม อืม
เป็นพ่อเมืองที่ดีไม่ไม่ไม่ขออภัยพ่อเมืองนี่เป็นผู้ว่าเนาะ
ครับ
เรียกพี่เอโอ้โหแต่พี่เอก็ไม่ได้ต่างอะไรจากผู้ว่าแล้วล่ะ
ก็คือพัฒนาเต็มที่
<laughs> พัฒนาเต็มที่อ่ะแต่ตอนหลังแกก็ไม่ได้ลงนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็เลยส่งพี่ตู่มาแทน
ภรรยา
ก็ทุกคนมีสิทธิ์จะถามและก็ถามได้ค่ะ
ตั้งคำถามได้
ตั้งคำถามได้เพราะว่าพี่ตู่คือคือคนที่ทำงานให้กับจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็คนชาวสมุทรปราการมีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามกับนายกเทศมนตรีใช่ไหมเป็นอะไรนะ
แล้วก็งงได้ ใช่เป็นนายกอบจครับ
นายกอบจจังหวัดสมุทรปราการได้ค่ะ
สมุทรปราการ เอ่อถ้าเป็นแบบนี้ถามแม่แล้วกันก็ในฐานะก็ก็คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าแขวนแขวนไมค์เลิกเป็นนักร้องไปใช่ไหมแม่แล้วอย่างนี้มาเป็นนายกอบจแบบนี้แล้วมันไปออกรายการมันผิดไหมอ่ะ
ไม่ผิดค่ะ อืม ถามว่าผิดไหมมันขึ้นอยู่กับความเหมาะสม
อ่า
ความเหมาะสมเราต้องดูว่ารายการอัดนานหรือยัง
อืม
อัดมานานแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ออกแล้วพอดี
อืม อืม
Workpoint ตอนหลังปิดสตูเพราะว่า
อืม
Workpoint ก็ก็มีปัญหาเรื่องโควิดนะฮะ
ปิดมาตอนนี้เดือนหนึ่งแล้ว
อ่ะปิดปิดสตูดิโอนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องเอาเทปเก่าออกมา rerun
ครับ
เราต้องไปดูเหตุผลด้วยว่า อ่าเป็นเทปเก่าหรือเปล่าถ้าเป็นเทปเก่าเราก็ต้องให้อภัยปล่อยวางไป
อืม
แต่ว่าถามว่าเขาพูดเนี่ยเขาพูดเจ็บนะเขาบอกว่าตั้งแต่ได้ตำแหน่งมาเนี่ยก็เห็นแต่ขึ้นป้ายสวัสดีเนี่ย
อืม อืมยังไม่มี
ยังไม่เห็นมีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเลยเขามีสิทธิ์ที่จะถามเพราะว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ
ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ครับ ก็คือยังไม่เห็นเลย
และเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกพี่ตู่
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกไม่เลือกไม่สำคัญ
อืม อืม
พี่ตู่ต้องรีบกลับไปแล้วนะคะ
ครับ
ไปทำงานให้กับชาวสมุทรปราการค่ะ
ยิ่งตอนนี้ผมว่าน่าจะไปจัดการเรื่องของยอดผู้ติดเชื้อโควิดแล้วนะไปไปทำทำตรงนี้ก่อนดีกว่าผมว่าถ้าทำผลงานตรงนี้ได้ผมว่าได้ใจคนสมุทรปราการเยอะ
ญาติผู้ชาวถูกต้อง เพราะว่าอ่าเพื่อนเพื่อนพี่คนหนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนเขาทำงานที่เนี่ยเขาเป็นนางงามอยู่ที่สมุทรปราการ
ครับ
มาสคาร่า
อืม
ฟาร์มจระเข้อยู่ที่ไหน
สมุทรปราการ
เออมาสคาร่าอยู่ฟาร์มจระเข้
เป็นพนักงานอยู่
เป็นโอ้เป็นนางงามเป็นเทพีฟาร์มจระเข้
อ๋อ
เพราะว่าเขาเวลาใครได้ตำแหน่งปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาคนที่ได้เนี่ยลงไปในบ่อจระเข้
ไปให้จระเข้ชื่นชม
ไม่ทำความสะอาด
เออ ทำไม
มาสคาร่าเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ลงไปแล้วจระเข้แตกคือทั้งบ่อ
ทำไมอ่ะแม่
กลัว
กลัว
อุ้ยเอาฮิปโปมาทำไม
อ๋อเขาผอมแล้วเดี๋ยวนี้
เอาฮิปโปมาทำไม
เดี๋ยวนี้เขาผอมแล้ว
จระเข้ไปกองอยู่ที่ขอบบ่อหมดเลยแล้วก็จะมีจ่าฝูงมาตัวหนึ่ง
อืม
เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมมาเอาปากดุนให้มันขึ้นไป
เออ
แล้วเขียนจดหมายถึงเจ้าของฟาร์ม
ว่า
ช่วยล้างล้างบ่อด้วยครับอีนี่ลงมาซวย
อืม ไปแซวนางนะเออ
เออชอบกินเนื้อจระเข้ไหมคะ
ไม่กินแม่
วันนั้นขับรถไปจันทบุรีนานแล้วนะฮะมีเนื้อจระเข้ขายด้วย
ที่เป็นย่างเหรอแม่หรือว่าเป็นยังไงเออ
เออเป็นย่างเป็นย่างเออไม่กล้ากินว่ะ
บางคนบอกว่ามันปลอมอะแม่มันไม่ใช่ของจริงอะ
มันเป็นเนื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้บางคนก็บอกว่าเป็นเนื้อหมูแต่ว่าบางคนบอกถ้าพอเออแต่เขาบอกว่าคนที่กินเนื้อจระเข้มานะแม่อารมณ์มันจะ
เออ
กลิ่นหรือว่ารสชาติจะเหมือนหมูแต่ว่าเวลาเรากัดไปปุ๊บมันจะคล้ายกับไก่
เออ อ๋อเหรอ
อ่ะแต่ไม่เคยกินนะ
ไม่เคยกิน
เพราะว่าเพื่อนนี่เคยกินก็เล่าให้ฟังบอกมันเหมือนไก่บอกแบบนี้
อ๋อเหรอจระเข้นะ
จระเข้ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่เลี่ยนะ
ถ้าเลียเลียไม่เลียไม่เคยกินแต่ถ้าเป็นแบบว่าตัวแลนของภาคเหนือเคยโดนเคยโดนแบบหลอกให้กิน
อ๋อ เออ เออหลอกว่า
อ่า ก็หลอกว่าเป็นพวกไก่นี่แหละ
เป็นไก่เป็นชิคแกน
เออเป็นผัดพริกแกงแล้วเราก็กินเฮ้ยแต่มันอร่อยว่ะแม่ตัวแลน
เออ จริงเหรอ
ตัวแลนเนี่ยมันเป็นมันเป็นตัวชนิดหนึ่งที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานคล้ายกับเหมือนตัวเงินตัวทองแล้วก็เป็นตะกรวดแต่มันจะอยู่แต่จะเล็กกว่าแต่ไปอยู่บนต้นไม้มันจะมาปีนต้นไม้ได้
แต่มันเล็กกว่า ทางใต้ก็มี
เออนั่นแหละ
ทางใต้เขาเขาก็จับกันแต่ไม่ทางใต้เขากินกันบ้างไม่ไม่แน่ใจแต่เขาจับมาเล่นเฉยๆ
เออ เขาเรียกว่าตัวแลนป่ะแม่
ตัวแลนเออ
เออนั่นแหละนั่นแหละก็เผลอไปกินผัดพริกแกงกันตอนนั้นไปพะเยา
อ๋อเหรอ
อร่อยเลยข้าวสองจานเลย
จริงเหรอ
เออไป
อ๋อ
แต่ว่าไม่เป็นไรนะมันก็อร่อยแต่พอเรามารู้ที่หลังก็ ถ้าเรารู้ตอนแรกเราจะไม่กินไงแต่พอเรากินไปแล้วมันก็คือเอออร่อย
อ๋อ อ๋อ
<laughs> อร่อยก็อร่อยวะ
เออใครใครอย่ามาแกล้งฉันอย่างนี้นะฉันโกรธนะ
อย่างนี้ไป <laughs>
มาให้ฉันกินเหี้ยกินแลนฉันไม่เอานะเออ
โอ้ยไม่ได้ตัวเงินตัวทองมันเป็นตัวแลนมันยังดูน่ารักกว่า
บางทีอ่ะเออเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่แม่เปิดให้อมกินไหม
ไม่เนี่ย
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม ถั่วเขียวกวนคุณแม่ ถั่วเขียวกวน
ไม่เอาจะอ้วก
แหมจะอ้วกเปิดให้คนในสตูดูหมดเลยบอกจะอ้วก
อีเพื่อนคนไหนที่มันแสบๆฉันจะส่งไอ้นี่แหละข้าวต้มยามเช้าให้มันดูกินเออเชิญเพื่อนๆทานข้าวกันค่ะตักได้เลยนะคะ
เออ เบรคฟาสต์
เบรคฟาสต์
เออ
อวสานอาหารเช้า
กลางวันด้วยเลยแล้วก็บกถึงเย็นไม่ไหวแล้วกินไหม
แหละ
เอออันนี้เป็นของคุณตู่ นันทิดานะฮะ
ฮะต่อไปก็จะเป็นของบิ๊กตู่ใช่ไหมครับ
อันนี้มีต่อด้วยเนี่ย อะไรนะ
เป็นของบิ๊กตู่ต่อ่
ไม เอาแค่ตู่เดียวพอพี่ตู่ นันทิดาพอส่วนตู่นายกก็ไม่มีอะไรจะพูด
อ่ะ เออนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะต้องขอขอบคุณนี่เลยออริสตาคุณจำชื่อนี้ไว้เลยนะ
เออ ครับ ครับ
ขายใน Facebook ขายใน Instagram ขายดีด้วยนะฮะ
อืม
ต้องรีบสั่งอันนี้พี่เต๋าพูดจริงนะครับเพราะในเฟซในใน Facebook พี่เต๋านี่ขึ้นออริสตา
ขึ้นเยอะมากเลยเนาะแล้วมีคนสนใจเยอะมาก
ขึ้นออริสตาแล้วคนสั่งเยอะมากเป็นหมื่นๆเลยนะฮะ
ใช่ฮะ ครับ
เป็นวิตามินสลายฝ้าเจ้าของเป็นเภสัชกรเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรู้ว่าตัวยาไหนเนี่ยหรือว่าตัววิตามินตัวไหนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการสลายฝ้าเด่นๆของเขาก็คือส้มสามสายพันธุ์นะฮะจากอิตาลีเปลือกสนมาริไทม์จากฝรั่งเศส
ครับ ครับ
ทำให้เม็ดสีเนี่ยมันแตกตัวออกไปแล้วก็ลดจำนวนเม็ดสี grape seed ทำให้ริ้วรอยมันจางลง acerola cherry เพิ่มความใสให้กับผิวนะฮะ
อืม
วันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้นะฮะสำหรับออริสต้าคุณผู้ชมครับหนึ่งกล่องราคาปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทมี สิบ เม็ดนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมครับวันนี้โปรสุดคุ้มเลยซื้อ สอง แถม หนึ่ง ราคาเพียง เก้าร้อยแปดสิบ บาท หรือคุณผู้ชมซื้อ สาม เราแถมให้ สอง ครับราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท หรืออยากจะได้แบบชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มครับสำหรับแฟนรายการเมามันนะเราให้ที่นี่ที่เดียวครับซื้อ สี่ แถม สี่ ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะฮะใครสนใจก็สามารถโทรได้เลยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ แปด สาม แปด สาม ห้า หก สอง หก หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด สาม แปด สาม ห้า หก สอง หก หนึ่ง กับออริสต้านะครับ
อ่าพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ